ขาดเท่าไหร่บอกไม่
เจ็ดเกียน เก้าสิบสี่
นั่นน่ะว่าขาดก็ขาดไม่เท่าไรกว่าก็กว่า
โอ้โหกติก็แปดเกียนไปเถอะเก้าสิบสี่แล้วอะ
อืมนั่นแหละว่าขาดไม่เท่าไร
เจ็ดพันสองเนี่ยเจ็ดพันร้อยแปดสิบ แจ้งหัวไร่ใหม่ นาจะบอมสิบสองไร่ครับสิบสองไร่ก็ประมาณสิบเอ็ดเกียนได้เพราะปิกอัพลากไปสามเกียนกว่าสิบเอ็ดกว่าเกือบไร่ละเกียนนะขนาดข้าวไม่ดีนะ สุดยอดเลยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ข้าว ครึ่งเม็ดไม่เต็มโครง อ่ะอันนี้นี่ไปช่อหักกระจุยกระจายหมดครับลูกตียาวตัวอ่ะมีอันนี้อันนี้คือข้าวเขียวนะครับเป็นข้าวที่แบบ นี่นะฮะ อู้อู้อู้นี่ติดอยู่เลยเหนียวจริงอันนี้คือเม็ดเต่งไม่ค่อยมี แบบเนี้ยถือว่าผ่านคือไม่น่าเกลียด อ่ะ ฟางยับยับเละ นี่ครับดู นี่ นี่ฮะ อันนี้ก็ข้าวไม่เต็มโครงเลยตีช่อหักเลยนี่ นี่ อ่ะนี่ครับ อันนี้คือก็รู้กันอยู่ถ้าเขียวเขียวมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือข้าวสดนะครับนี่ อ่ะ นี่ อันนี้ยังไงก็ตีไม่หลุดข้าวแบบนี้มันไม่เต่ง ถือว่าผ่าน แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดตู้ให้ดูผมใส่ลูกดักไว้ตรงไหนตีตู้มายังไง ลูกตียาวสี่นิ้วครึ่งหมด นี่ครับตัวนี้ตีกลับประมาณสองนิ้ว ตัวนี้ก็ ตูดปาโก้ตัวใหญ่ นี่ก็เกือบเกือบสองนิ้วครับทุกตัว ด้านหน้าเลย ตียาว สี่นิ้วครึ่ง นี่ครับ ลูกดักใส่ตรงนี้ โอ้ยมองไม่เห็น เห็นป่ะเนี่ยหัวแหลมแหลมเนี่ย นี่ครับก็เป็นลูกตีแหละตัดเอาแต่ถ้ารถอ่ะเขาจะมีแถมมาให้ ใส่ช่องหน้านะครับตีตรงนี้ ช่วงเอาฟาดลงจะกระดาษไปมั่ง แค่นี้เองครับแล้วใช้รอบเครื่อง เนี่ย ประมาณนี้
สิบเกียนพอแล้ว
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนก่อนเลยนะครับผมโหเช้านี้ ผมน่าจะย้ายรถเองประมาณสามคันเพราะว่าตะหลงแกไม่ว่างแกไปลูบเทือกที่นาพูดแกจะดำนาไง ก็เดี๋ยวเอาพี่พงษ์ไปลงสิบสี่ไร่ ถ้าพี่พงษ์เสร็จสิบสี่ไร่แล้วเดี๋ยวจะย้ายไปเก็บงานท่าล่อด้วย ไม่รู้ว่าตะหลงเขาจะมาช่วยย้ายหรือเปล่าถ้าเขาไม่มาก็ย้ายพี่พงษ์ไปแล้วก็เอาโอไปลงของลูกลินสิบกว่าไร่ แล้วก็เอาจ่าบอมมาเกี่ยวข้าวเขาสิบไร่ ก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับงาน ก็แยกๆกันไปครับ เดี๋ยวบ่ายฝนฟ้าจะเล่นอีก ไปครับเดี๋ยวเจอกันหน้างานเดี๋ยวไปส่งพี่พงษ์ก่อน ก็นี่ครับเดินทางมาถึงแปลงนาแล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้พี่พงษ์เดินเข้าไปเดี๋ยวถ้าลือเอามอไซค์ตามมา นี่ครับสิบสี่ไร่ด้านในเนี่ยเขาลงบ่อโซลาร์เซลล์ไปแล้วเห็นไหม ไปเดี๋ยวเราวิ่งย้ายงานกันต่อตอนนี้เวลาสี่โมงแล้วครับ นะครับกลับมารับโอไปส่งของลุงนินสิบสองไร่ ก็ไปครับเดี๋ยวย้ายโอไปคลองโนนนะครับโซนคลองโนน ก็ใกล้กว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปไกลไปโนนห้วยปัดนุ่นต้องอ้อมไปทางสนามคีครับเพราะว่าทางเข้าตรงป้อมเนี่ยไม่ได้เละจัด รถติดกันแหลกลานเลยฮะฝนตกเละตะเพะหลุมบ่อเยอะแล้วก็ต้องเลี่ยงไปอ้อมไปหน่อย แล้วเสร็จเดี๋ยวกลับมารับจ่าบอมไปโรงงานจ่าบอมสิบไร่เบอร์ยี่สิบเดี๋ยวเราจะอยู่กับจ่าบอมครับ นี่ครับโอมาถึงแปลงนาละ ไม่กล้าลากเข้ามาน้ำมันปิ่มครับเนี่ยผมไม่ไว้ใจถนน ถ้าผมรู้สึก รู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอ่ะผมจะไม่เอาผมยอมลงเดินผมไม่อยากเป็นงานใหญ่ เนี่ยมันเป็นถนนดินไงแล้วน้ำคันเนี้ยไม่เอาผมไม่ไม่ไว้ใจอ่ะแล้วน้ำแค่อยู่ตรงเนี้ย เอาชัวร์ดีกว่าพลาดขึ้นมาเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปคุ้มค่า เอาช้าแต่ชัวร์ ไปเดี๋ยวไปรับจ่าบอม เสียงใส่ตรงไหนเราจอดขวางปะเนี่ย อ่ะก็ ถึงนาจ่าบอมแล้วแปลงนี้ก็สิบไร่มั้ง โดยประมาณเดี๋ยวขออนุญาตกินไข่ก่อนหิวมากเลยวิ่งส่งรถไม่ได้กินอะไรเลย เฮ้ย เป็นดูว่าไปกลับพิจิตรพิโลกโขทัยบ้างวันเนี้ยวิ่งย้ายอ่ะเดี๋ยวต้องย้ายไปพงไปเก็บงานท่าลอยโอ้โหโดดข้ามทุ่งข้ามท่า เอ้ย โอเคครับเราจัดไข่ไปแล้ว ซื้อมาสี่ฟองจัดไปสี่เลย ก็ร้อยวันนะครับนาวานจ่าบอมบอกไม่รอแล้วเกี่ยวเลย นี่ครับ ข้าวดีจัง อันล่างดี โอ้ข้าวจะโผล่แล้วเกี่ยวแป๊บเดียว เกี่ยวเลยครับจะเขียวจะเหลืองราคาไม่ต่างกันเกี่ยวข้าวสดผมเกี่ยวนิดนึงก็เจ็ดพันสี่ เหลืองก็ไม่ได้โดดเพราะข้าวพวกนี้เขาซื้อไม่แพงเหมือนข้าวทั่วไป นะครับหนึ่งอุ้ม ข้างล่างเนี่ยดีมีมีแผ่วอันห้างครับอันนู้นนะจะ เตี้ยๆแคะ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 หน่อย ครับ พอได้ฮะ เป็นเกียร์แล้วนะครับดูไหลโอ้โห นี่แปลงนี้ทำข้าวโพดครับแล้วก็หันมาทำข้าวข้าวหลงงามเมื่อก็ร้อยวันแล้วอ่ะปกติเมื่อกี้มาเกี่ยวประจุประมาณร้อยวันเลยนะครับจะเหลืองๆหน่อยนี่ต้นยังสดอยู่เลย แต่รวงก็ไม่เขียวนะ เอาไปครับทางไม่ค่อยดีครับทางขึ้นมันชันหน่อยเลยพี่กีเอาไปไม่เยอะ บอลวันนี้ไปขายเหรอ อ๋อเดี๋ยว อ๋อตัวนู้น หวานปุ๋ยไม่กี่รอบเนี่ยบอม สองรอบสองที่ งามจังเลยอ่ะ ใช้ปุ๋ยอะไรอ่ะ
แม่
อ๋อสิบแปดแปดอย่างเดียวเลยนะ
มี มีหนหลังมะพร้าวอยู่เดียว
ด้วยไปหน่อยโหก็งามหมดเลยดิ
ด้วยหน่อย แกไก่
เดี๋ยวดูสีข้าวนะครับ เด็ดจะไหลไหลดีขนาดข้าวน้ำหวานแล้วเนี่ย เฮ้ยสีไม่น่าเกลียดหรอกครับสีแบบเนี้ย แต่น้ำหนักแหม่เป็นตุยเลยครับ นู่น ความแก่ง งูไหลใหญ่แล้ว นี่ครับกระทงนี้ที่เกี่ยวอยู่ประมาณ ประมาณสองไร่เดี๋ยวดูเนี่ยจะได้เต็มอุ้มไหม น่าจะเต็ม นี่ครับ เอ่อสองไร่นี่การคนาไปรอบนึงแล้วนะไม่รวมที่การคนาไปแล้วนะฮะ นี่ อันนี้อันนี้เดียวไม่ได้ใหญ่เลย เขาไม่ชอบหนามากนะครับข้าวหวานเบอร์ยี่สิบ ครับร้อยสุดท้ายแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูดิได้เยอะไหม ไม่ครับผมอุ้มปกติเขาว่าได้ตกไรละเกียร์นะไรละเกียร์นั่นแหละเพราะการคนาไปรอบนึงอ่ะเนี่ยโมโมเงี้ยเบอร์ยี่สิบอ่ะได้นะครับสองเกียร์นะ เนี่ย เพราะว่าน้ำหนักดี เดี๋ยวเราเป็นข้าวสดเลยไม่ต้องพูดถึง ให้ดูสี หลับมาแล้ว คนนอน ขึ้นรถเกี่ยวเสร็จทุกรายแต่มันลงมาถึง ก็เดี๋ยวยังไงรอฟังราคานะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนจากบอมกินข้าวนะครับ เกี่ยวไปห้าไร่ได้ไปก็สามเกียน สามเกียนกว่าเมื่อกี้นี้สามเกียนสี่เกียนห้าเกียนได้แล้วสิบไร่ ตรงนี้ใส่หกล้อเรา ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลากยาวกันเลยน่าจะอยู่กับผมจบวันแล้วคลิปนี้ ก็นี่ครับผมเกี่ยวมาเต็มอุ้มแล้วนะครับ นี่ นี่ แหมเมื่อกี้นาทีระทึกไม่ได้ถ่ายครับเนี่ยกระบวนลงไปตีหนูมาตัวเบ้อเร่อ เจอเส้นอีกแล้วดูความมือเลยใหญ่มาก อ้วนตุ๊บเลยครับขนมันแทบเลย ก็เอาไปทำเมนู แกงคั่วได้แกงคั่วพริกแกงทอดกระเทียมพริกไทยได้ก็อร่อยครับ ก็ตีได้ว่าได้ไปห้าหกเจ็ดเกียร์ละ แปดเกียร์เก้าเกียร์ไปลุ้นสิบข้าวจ่าบอมเขามาเสียตรงนี้เนี่ยนี่ลกยา บางมากเลยครับจะบางๆเผาๆเลย แต่ก็ได้ในเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ สิบไร่เก้าเกียร์กว่าสิบเกียร์เนี่ยเพราะข้าวไม่ได้ดูดีระดับไร่ละเกียร์ถ้าข้าวดูดีระดับไร่ละเกียร์ต้องหนุนด้านล่างครับฝั่งนู้นดูดี คิดว่าได้ไปเจ็ดใช่ปะเก้าเกียร์แล้วนี่ แต่เรียกว่าพอ พอได้นะเนี่ยเหลือล่างอีกอ่ะไร่ละเกียร์นะเอาดิข้าวนาหวานขนาดดูไม่ดีมากอะเนี่ยดูดีแค่ทางปลายๆอ่ะเนี่ยข้าวแค่แข็งเนี่ย สิบเกียร์แน่นอน ก็เกี่ยวเบอร์ยี่สิบนะครับ จะให้ฟ้าเอี่ยมนะฮะ ก็เนี่ยใช้รอบเครื่องหน่อย เร่งรอบให้ลอยๆครับ เดินช้าหน่อยประมาณนี้ ขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าตู้ผมใส่ลูกดักไว้ยังไง แล้วก็ตีไว้ประมาณไหน ตีกักเกินก็ไม่ดีฟางยับเกินก็ไม่ดี ออกเยอะเอาแค่แบบ พอไม่ติดรวง ที่เขาบอกว่าเบอร์ยี่สิบขั้วเหนียว อันนี้ก็ต้นสดนะครับเนี่ย มันก็มีวิธีแก้ครับ วิธีใส่ตู้ใส่ลูกดัก แล้วก็วิธีการเกี่ยวด้วย เดินเราเดินช้าเนี่ยฟางมันจะฟัดหลายรอบครับ ไอ้ที่เข้ายังไม่ค่อยเข้าไป ถ้าเกิดเรายิ่งดันนะ มันก็ยัดยูที่จะเข้า ไอ้ที่ฟาดก็ยังฟาดวนไม่ได้กี่รอบเลย เดี๋ยวเกี่ยวเสร็จจะเปิดให้ดู แต่บอมนี่น่าจะมีสิบเอ็ดเกียร์นะครับสิบไร่อ่ะในข้าวอย่างเนี้ยเนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยให้ดูข้าว แล้วต้นยังสดอยู่เลยนะ ค่อยๆไปครับ ข้าวหอมพวงใจเย็นๆ ปิดพัดลมให้หมดเลย ให้หมดหรือเกือบหมด แล้วก็ใช้รอบเครื่องเอา สำหรับรถเกษตรนะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือปกติอยู่แล้วนะครับ ที่ติด แบบนี้นะ ข้าวนี้ครึ่งเม็ดค่อนเม็ดนะ นี่ครับ ไปยับกระจุยกระจายเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยอันนี้คือปกติ อันนี้คือปกติข้าวเขียวครึ่งเม็ด ไม่ได้ออกเป็นช่อนะครับ ค่อยๆเดินอย่างนั้นเร่งเครื่องหน่อยใช้รอบเครื่องเดินช้าๆเรื่อยๆอย่างนี้ข้าวเขาอันเนี้ยมันบางหน่อยแล้วกดให้ลึกไปเลย ถ้าข้าวไม่ได้แน่นนะถ้าข้าวแน่นไม่ต้องกดลึกมากยังไงเขาก็พอฟาด นี่ครับ เห็นไหมนะ หลุดหมดนี่ครับส่วนมากอ่ะอันนี้ข้าวครึ่งเม็ดค่อนเม็ดนะครับนี่ อ่ะเนี่ยครับ ก็มีนี้ข้าวไม่ได้เต็มโครงนะครับนี่ดู มันไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ข้าว ครึ่งเม็ดไม่เต็มโครง อ่ะอันนี้นี่ไปช่อหักกระจุยกระจายหมดครับลูกตียาวตัวอ่ะมีอันนี้อันนี้คือข้าวเขียวนะครับเป็นข้าวที่แบบ นี่นะฮะ อู้อู้อู้นี่ติดอยู่เลยเหนียวจริงอันนี้คือเม็ดเต่งไม่ค่อยมี แบบเนี้ยถือว่าผ่านคือไม่น่าเกลียด อ่ะ ฟางยับยับเละ นี่ครับดู นี่ นี่ฮะ อันนี้ก็ข้าวไม่เต็มโครงเลยตีช่อหักเลยนี่ นี่ อ่ะนี่ครับ อันนี้คือก็รู้กันอยู่ถ้าเขียวเขียวมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือข้าวสดนะครับนี่ อ่ะ นี่ อันนี้ยังไงก็ตีไม่หลุดข้าวแบบนี้มันไม่เต็ง ถือว่าผ่าน แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดตู้ให้ดูผมใส่ลูกดักไว้ตรงไหน ตีตู้มายังไง ลูกตียาวสี่นิ้วครึ่งหมด แบ่งปันกัน คือจะได้ดีๆเราก็ทำนาครับเราเกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าว แล้วก็ไอ้ข้าวผมจะฝากไว้เลยนะชาวนาที่ข้าวออกกับฟางเนี่ยคือ ไม่มันยันมันออกทุกคัน แต่มันจะมากจะน้อยเท่านั้นเองถ้าเจ้าของรถเขาดูแลใส่ใจให้อะไรให้ก็ โอเคละมันไม่มีใครอยากให้ออกหรอกครับ ผมเองก็ไม่อยากเนี่ยข้าวสดข้าวเขียวเนี่ยเบอร์ยี่สิบเนี่ย แต่เรื่องข้าวหวานก็เลยดูอย่างนี้ แต่เบอร์ยี่สิบอะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่หรอก ผมว่าเอาอยู่ง่ายเบอร์ยี่สิบอะ ถ้าชุดแรกๆมาแรกๆเลยอะพวกจัดมินโอ้โหนั้นเหนียวจัด เดี๋ยวเปิดตู้ให้ดู เจ้าของจ่าบอมเม็ดถือว่าเม็ดโตเนี่ยเบอร์ยี่สิบอะถือว่าเม็ดอ้วนเนี่ย นะครับลงประมาณนี้ อย่าไปวิ่งโล่ๆนะ เม็ดมันเม็ดเขาดกเม็ดเขาเยอะครับ แต่ละแกงไม่ทัน แล้วก็ปิดพัดลมเลยครับใช้รอบเครื่องเอา เร่งเครื่องลงก็แรงครับ เราต้องทำความเข้าใจกับข้าวแล้วนะแต่ละสายพันธุ์นะไม่ใช่สักว่าเกี่ยวกันอย่างเดียวนะครับ มันต้องคำนึงถึงอะไรหลายๆอย่าง เนี่ยฟางเขียวปีเลยเนี่ยเนี่ยคือถือว่าสดแล้ว ถือว่าเอาอยู่ นะเอาสิเต็มอุ้มอ่ะ สิบไร่สิบเอ็ดเกียนเนี่ย แน่นอน ข้าวอย่างเงี้ยมีอันล่างเองที่ดีๆอ่ะที่ถ่ายทีแรกนะเดี๋ยวจะไปเก็บของแม่จ่าบอมอีกเจ้าหนึ่งครับ สี่ไร่ เดี๋ยวไปเจอกันอีก นี่ครับตัวนี้ตีกลับประมาณสองนิ้ว ตัวนี้ก็ ตูดปาโก้ตัวใหญ่ นี่ก็เกือบเกือบสองนิ้วอะทุกตัว ด้านหน้าเลย ตียาว สี่นิ้วครึ่ง นี่ครับ ลูกดักใส่ตรงนี้ โอ้ยมองไม่เห็น เห็นป่ะเนี่ยหัวแหลมแหลมเนี่ย นี่ครับก็เป็นลูกตีแหละตัดเอาแต่ถ้ารถอ่ะเขาจะมีแถมมาให้ ใส่ช่องหน้านะครับตีตรงนี้ ช่วงเอาฟาดลงจะกระดาษไปมั่ง แค่นี้เองครับแล้วใช้รอบเครื่องเอา เนี่ย ประมาณนี้
สิบเกียนพอแล้ว
ฟัดเหลือไม่เหลือกระจุยกระจายหมด นี่ครับ
อยู่เฉยอยู่อยู่ตรงนั้นนะลูกอยู่ตรงนี้แต่พ่อจะเก็บ
โอ้ นี่
อุ้มเก็บอะไรกันละ
มาอุ้ยอุ้ยโอ้ย
แกะเยอะตุ้ย
โทษโทษโทษไม่เล่นจะเล่นลูกน้องหงายซะแล้ว ต่อไปเกียร์นะบนรถอ่ะ
แปดแปดได้ต้องมั่ง
ตกแปดเกียนปิกอัพเอาไปสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ
ไม่เท่าไรอะแปดอะ
้ ขนาดข้าวดูไม่ดีนะ
น้ำหนักมันดีด้วย
อืมน้ำหนักได้
น้ำหนักก็ไม่เท่าไร
ก็ไปครับ เรา ไม่ได้ไปเกี่ยวแล้วนะครับของแม่จ่าบอมที่เหลือพี่พศเข้ามาเก็บให้นะครับ จ่าบอมโทรถามแล้วที่แรกกะว่าถ้าพี่พศเข้ามาเก็บไม่ทันก็จ่าบอมจะเข้าไปเก็บครับ แต่ทีนี้พี่พศบอกว่าเขากำลังมาครับเราก็เลยไม่ต้องไปเอาจ่าบอมไปเก็บบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปรับโอที่ไปส่งเมื่อเช้าครับโอก็เสร็จแล้วมั้งป่านนี้ ตรงนี้ต้องบอกหน่อย กัน นี่ครับเป็นมุมอับนี่ มองไม่เห็นรถ ไป เอาไปลงบ้านกัน ก็ไปครับ ส่งจ่าบอมเสร็จแล้วไปรับโอตอนนี้โอเกี่ยวสิบสองไร่แล้วก็มาลงสามไร่แล้วนะครับตรงนั้นน่ะสงสัยจะเดินมาแหละเราไม่ได้ไปย้ายอ่ะ มันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะเนาะ ก็ไปครับเดี๋ยวไปลุยกัน นี่คืมอีกแยะโอ้โห ดูแล้วเย็นนี้ฝนตกอีกแล้วครับเนี่ย ก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมให้ดูอะไรเงี้ยผมไม่ได้มี เรื่องติดรวมไม่ติดรวมผมไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครหรือรถใครอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ผมทำให้ดูว่าเออเนี่ย คือแนวทางอะทำยังไง ที่จะได้แบบ เบาติดแส้ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณไหนอะไรเงี้ยผมก็แบ่งปันอะไรที่ผมนั่นนะผมก็แบ่งปันให้เพื่อนร่วมอาชีพกันไป คือรถ รถรถดี สมมุติรถดีรถลื่นรถคล่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดเลยนะครับที่ทำให้เราหากินได้ ผมเลยแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนหมดทุกอย่างอะไรที่ผมพอจะรู้พอจะแนะนำได้อะไรผมก็บอกหมด ผมไม่รู้ว่าจะกักไปทำไมตายไปก็ติดตัวเราไปเฉยๆไร้ประโยชน์ครับ ผมเป็นคนแบบนั้น คือผมไม่ได้กลัวเลยว่ารถใครจะดีกว่ารถตัวเองไม่เกี่ยวไม่สน เพราะสุดท้ายแล้วคนเราหากินได้มันอยู่ที่ตัวเจ้าของรถครับใจคุณเป็นยังไงตรงต่อเวลาไหมรับปากแล้วเป็นคำพูดหรือเปล่า ไม่ได้ว่าจะเอาแต่ได้อย่างเดียวถึงคราวเสียก็ต้องเสียถึงคราวได้ก็ต้องได้ก็มีเสียบ้างอะไรบ้างหากินมันต้องถึงใจใจมาใจไป ถ้าจะเอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเดียวก็ ชาวนาเขาก็ละอาครับ ก็ตีถั่วเฉลี่ยไป ไปเดี๋ยวไปรับโอ ตอนนี้ครับมาถึงแล้วนะครับโอเสร็จพอดี อ๋อโอเช็ด เช็ดก่อน เดี๋ยวลื่น ใบหมดแล้วด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จปิดจ็อบ นี่เราควรจะได้ดีอ่ะสี่หนึ่งพวงพอเช้าผมผ่านไปอ่ะตรงนี้ก็ผ่านเราลากผ่านตรงนี้ไป ก็คันนี้ก็ใส่ผมใส่ทุกคันคันพี่พงก็ใส่ลูกดงลูกดักนะเหมือนกันทำมาเหมือนกับจ่าบอมนี่แหละ รถบ้านเดียวกันทำเหมือนกันหมด ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งของช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขาดเท่าไรบอกไม่
เจ็ดเกียร์ เก้าสิบสี่
นั่นนะว่าขาดก็ขาดไม่เท่าไรกว่าก็กว่า
โอ้โหกติก็แปดเกียร์ไปเถอะเก้าสิบสี่แล้วอะ
อืมนั่นแหละว่าขาดไม่เท่าไร
เจ็ดพันสองเนี่ยเจ็ดพันร้อยแปดสิบ แจ้งหัวไร่ใหม่ นาจะบอมสิบสองไร่ครับสิบสองไร่ก็ประมาณสิบเอ็ดเกียร์ได้เพราะปิกอัพลากไปสามเกียร์แล้วกว่าสิบเอ็ดกว่าเกือบไร่ละเกียร์นะขนาดข้าวไม่ดีนะ สุดยอดเลยนะ